ละออฟาร์ม วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลือก ต้นขนุนที่เขาเสียบยอดไว้ ดูยังไงให้ได้ขนุนพันธุ์แท้ๆ มาดูกัน ต้องเป็นต้นที่มีใบเขียว ดูเรื่อยๆลงมา ยังโคนต้น ต้องเป็นต้นที่ถูกเสียบหรือทาบกิ่งไว้เท่านั้น ส่วนต้นแม่จะอยู่ด้านล่างสุดนี่ ลองดูนะ เห็นไหม นี่คือต้นตอนะครับ อันนี้คือกิ่งที่เอามาทาบเอามาเสียบ ต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่ถูกเป็นแบบนี้ เห็นไหม กิ่งต้นตออยู่นี่ และต้นตออ่ะมันแตก เห็นไหมมันแตกขึ้นมา เป็นใบเขียวๆแบบนี้ นั่นแปลว่าอันเนี้ยเป็นพันธุ์ของต้นตอนะ ไม่ใช่ต้นที่เอามาทาบ มาปรึกษากันได้ที่ละออฟาร์ม